เมื่อผมสุ่มเจอ RUOK จะเป็นยังไง ไปดู ก็วิ่งมาเรื่อยๆนะครับผมนะ ก็เจอนี่ครับผม เฮ้ย RUOK แต่ไม่รู้ว่าตัวจริงหรือตัวปลอมนะครับผมนะ ต้องตามไปดูครับ โอ้โห เห็นชื่อขึ้นแบบนี้ก็คือตื่นเต้นเลย โอ้โห แล้วยิงหัว แล้วยิงอีก เฮ้ย ไม่ได้แล้ว อย่างนี้เราต้องโชว์บ้างครับ นี่ไง โชว์ไปหน่อยนี่ไง แล้วเก็บไป2แบบติดๆไปเลยแล้วกันเนาะ มาครับจังหวะนี้ปุ๊บนี่ไงและเม็ดละหัวเม็ดละหัวครับนั้นๆมาครับ รู้สึกว่าคนจะเหลือน้อยมากๆแล้วนะครับผมนะโอ้โหเหลือน้อยมากเราต้องเจอนี่ไงข้างหน้าโอ้โหเมื่อเจออย่างนี้เราก็ต้องโบกกระทะทักทายครับโอ้โหมันใช่ไหมเนี่ย โอเคครับผมก็วิ่งขึ้นไปเลยนะครับผมนะ มาน่าจะต้องได้เจอกันจริงๆแล้วนะครับผม RUOK อยู่ด้านหน้าของเราแต่ไม่รู้ว่าตัวจริงหรือตัวปลอมนะครับผม ไม่ว่าจะตัวจริงตัวปลอมแต่น่าจะตัวจริง ตึงๆแบบนี้นะครับผมนะ ผมไม่โผล่เลยครับไม่เห็นตัวเลยครับ ปาดซ้ายออกมาอย่างนี้ปุ๊บโอ้โหไม่โดนยังไงครับ วิ่ง วิ่งหาเชิงหาเชิงหาที่เล่นอุ้ยแล้วมาอย่างนี้น่าโดนมากไม่โดนเฉยเลยครับแต่ไม่เป็นไรครับนี่ไงสเต็ป นี่ไงยิงไม่โดนสเต็ปโดนไว้ก่อนแล้วกันเนาะโอ้โหสเต็ปยังไงครับสเต็ปแบบนี้โอ้โหยิงไม่โดนโดนโคโน่ครับโอ้ยลนไปครับลนไปลนจังหวะนี้คือลนมากๆครับโอ้โหโดนโดน โดนครับแต่ตอนนี้ยังไม่โดนหัวครับผม ไม่โดนหัว ปาดมาอย่างนี้กดท่าและปาดซ้าย ปาดขวายิงขวาออกมาขวามายิง ลนเรียบร้อยครับลนไปตุยไปเป็นที่เรียบร้อยครับผมสู้ไม่ไหวจริงๆครับผมนะ RUOK ตึงจัดนะครับผมนะเดี๋ยวไปดูกันว่าตัวจริงหรือตัวปลอมไปดูพร้อมๆกันถ้าใครรู้ว่าตัวจริงหรือตัวปลอมคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับผมเดี๋ยว copy UID นะผมเดี๋ยวไปส่องกันนะครับนี่ครับ นี่ครับชื่อครับนี่ครับเดี๋ยวไปส่องกันครับผมเดี๋ยวดูประวัติกันครับ นี่ครับโอ้โห ทุกคนว่าตัวจริงหรือตัวปลอมหรือยังไงครับคอมเมนต์เลยนะครับผมนะเดี๋ยวไปดูแคนก่อนนะผมดูแคนที่เขาเล่นที่เขาอยู่นะครับผมนะนี่ครับ PSRUOK 10M นะผมเลเวล2นะ หัวแคนเป็นเลเวล2ไม่รู้ว่าตัวจริงไหมหรือยังไงครับผมคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับผมนะโอเคครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่แล้วกันนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดหัวใจกดติดตามให้ด้วยครับบ๊ายบาย